สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเป็นลีก top ห้าของโลกนะครับ ทีมสโมสรล็องนะครับ ต้นสังกัดของเอราวันกาดิเย่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่ง นะครับของลีกเอิงนะครับ ด้วยคะแนน ห้าสิบสอง คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองนะครับ เปแอสเชนะครับปารีสแซงต์แชร์แมง ห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ และสิ่งที่ผมบอกมันแปลกเนี่ย นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นสังกัดเดิมของเอราวัณคือโอลิมปิกลียงนะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยนะครับโดนปรับลงไปอยู่ลีกเดิมในลีกสองอ่ะ นะครับเพราะระบบการเงินแล้วก็มีมีเจ๊นะครับเจ๊จากเกาหลีมาช่วยไว้นะครับ ช่วยระบบการเงิน ดึงดันลียงกลับขึ้นมาที่ลีกเอิงอีก อันดับสามเนี่ยเป็นลีกในลีกเอิงตอนนี้ก็คือโอลิมปิกลียงครับ ด้วยคะแนน สี่สิบห้า คะแนนครั้งนี้นะ ลียงสามารถแซงนะครับโอลิมปิกมาร์เซยขึ้นมาอยู่อันดับสามได้สำเร็จ มาร์เซยตกลงไปอยู่อันดับสี่ครับ นี่ครับผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกแล้วตอนเนี้ย นะครับ สโมสรล็องมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ขึ้นสู่อันดับหนึ่งปกติแล้ว เปแอสเช หรือปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขาจะผูกขาดอันดับหนึ่งคะแนนห่างอันดับสองเลยนะ อันดับสองจะเป็นมาร์เซยครับ แต่ในฤดูกาลนี้เนี่ย นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้สโมสรล็องของ เอราวันกาดิเย่นะที่สังกัดอยู่อะขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของลีกเอิงเรียบร้อยแล้ว นะครับบทบทบี้อยู่กับ เปแอสเช นะ ซึ่งตอนนี้นำมันเพียงหนึ่งคะแนนนะ ถ้า เปแอสเช ชนะก็แซงก็แซงล็องอีก แต่ที่ผ่านมาสามแมตช์เนี่ยสลับกันขึ้นสลับกันลงครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ย นะครับระหว่างล็องกับ เปแอสเช เนี่ย แล้วครั้งนี้ล็องก็ชนะอีก นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าใครจะพลาด นะครับใครจะได้ชูถ้วยนะ แน่นอนครับฟุตบอลถ้วยยุโรปนะ เราอาจจะได้เห็น นะเหมือนเพื่อนมาบอกนะ อาจจะได้เห็น เอราวัณก็ได้นะครับ เรารอรอลุ้นแล้วกัน นะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่ผม ยินดีก็คือโอลิมปิกลียงตอนนี้แซงมาร์เซยขึ้นมาแล้ว มาอยู่อันดับสามนะ ทิ้งทิ้งห่างมาร์เซยสี่อ่าห้าคะแนนนะสี่สิบห้าต่อสี่สิบ และตอนนี้มาร์เซย สี่สิบคะแนนเนี่ย ล็องนะครับทีมนำเนี่ยห้าสิบสองคะแนนห่างกันถึงสิบสองคะแนนครับ จุดนี้เนี่ย ผมดูแล้วนะโอลิมปิกลียงสี่สิบห้า ล็องห้าสิบสอง คิดว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย ล็องไม่น่าจะหล่นมาอันดับสามหรอกครับเพราะคะแนนมันห่างกันอยู่ จะมีโอกาสได้อันดับหนึ่งหรืออันดับสองในแข่งกับเปแอสเชเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไป มันก็ยังยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ตอนนี้นะครับ แต่เราก็รอลุ้นเอราวัณนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คลิปที่แล้วนะครับผมพูดถึงเรื่องการดึงเอราวัณมายูยี่สิบสามผมพูดไปผมก็ต้องกินยาพาราครับพูดเสร็จผมกินยาพาราเลยผมปวดหัวผมอะนะไม่มีอะไรหรอกมันเรารู้เรื่อง continuity ไงเรารู้เรื่องว่าต้องเตรียมทีมห้าปีแล้วเรารู้ว่ามันมันมีความจำเป็นมากนะที่จะต้องทำ continuity อย่างเป็นระเบียบวินัยเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นนะถ้าอยากสำเร็จนะถ้าเราไปผิดศีลหรือทำมั่วไปนิดนึงอ่ะผมต้องกราบเรียนเลยนะถ้าเรามั่วมั่วระบบมันนิดนึงอ่ะก็คือไม่ประสบความสำเร็จพลาดทันทีนักเตะสิบเอ็ดคนในสนามนะที่จะเล่นในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายหรือคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยถ้าเราจัดตัวนะที่เป็นเด็กเส้นเด็กฝากหรือเด็กที่ยังไม่พร้อมอ่ะเข้าไปในทีมนะไม่ต้องเยอะหรอกสักคนสองคนนี่แพ้เลยครับผมบอกแค่นั้นแหละถ้าเราอยากไปบอลโลกอ่ะขนาดอินโดนีเซียเขาโอนตัวมาเป็นนักเตะเกรดบีจากยุโรปเนี่ยเด็กนักเตะของอินโดสู้เราไม่ได้นะเกรดสโมสรผมบอกแค่นั้นนะขนาดเขาเต็มทีม full team ขนาดนั้นเขายังตกรอบเลยอ่ะแล้วเราเนี่ยมันมันจะต้องเกรดเอเชียอย่างเจ้าแบงค์เจ้าเช็คนะครับพี่ชนาทิพย์ทรงกสินนะพี่เจเท่านั้นครับโกอุ้มเท่านั้นครับเป็นเดวิดกันธนวัฒน์เท่านั้นครับจะดึงจากยูยี่สิบสามขึ้นมาไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ยถ้าเราประมาทนิดนึงเราตกรอบทันทีและเราทำได้ทำไมเราไม่ทำนักเตะเรามีแต่เราไม่เรียกเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวว่าจะไปดึงเฟลิกซ์พาชเคนะจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะบุนเดสลีกาเนี่ยมายูยี่สิบสามอีกแล้วนะครับคือเราไม่แยก continuity นี่แหละปัญหาใหญ่เลยเราไม่เข้าใจแล้วเราไม่พยายามเข้าใจแล้วเราไม่ฟังด้วยผมบอกว่าเอาทีมเยาวชนยูยี่สิบสามออกไปไกลๆเลยอย่ามามั่วกับทีมชาติชุดใหญ่อะแล้วพาชเคนะเอราวันกาดีต้องทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นครับถ้าเพื่อนพูดจาภาษาคนเข้าใจพี่เพื่อนจะเข้าใจผมที่ผมพูดนะถ้าเพื่อนดูบอลจริงๆนะเพื่อนจะเข้าใจที่ผมพูดเลยว่าเราจะเอานักเตะที่เขาแข่งอยู่ในลีกยุโรปซึ่งเขาเป็นลีกอาชีพเข้มข้นเนี่ยมาเล่นกับยูต่างๆเราไม่ได้นะครับนักเตะยูเราในเกรดไหนครับเกรดสำรองไทยลีกครับตัวจริงไทยลีกก็จริงแต่ยังไม่เข้มแข็งอะไรเลยไปแข่งเอเชียวีลีกนี่ไม่ได้ครับคนที่จะไปแข่งเอเชียวีลีกได้มีอยู่แค่สามคนในประเทศนี้หนึ่งเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาสองโกอุ้มครับสามพี่เจครับที่เหลืออย่าโผล่หน้าไปเลยมันไม่ได้ถ้าเกรดต่ำกว่านี้ยังมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเนี่ยคนเดียวเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ได้เลยต้องต้องต้องคลีนทั้งทีมอ่ะเฟลิกซ์พาสเคเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บหรืออะไรก็ช่างเฟลิกซ์พาสเคเขาบาดเจ็บแล้วเขาหายมาห้าเดือนแล้วครับ เราเนี่ย โอ้โหครับแต่แต่เด็กไทยเนี่ย บาดเจ็บเท่าไหร่ก็ลากคอขึ้นมาติด อายุเท่าไหร่เล่นในระดับเกรดไหนก็ลากคอขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องเอาใช้ใช้ทีมชาติชุดใหญ่เป็นเหยื่อด้วย นะครับ แฟนบอลเนี่ยเขา เขาตรอมใจกันทั้งประเทศแล้วนะครับตอนนี้ระบบการฟุตบอลไทยอ่ะ เขาไม่ได้ตาบอดหูหนวกนะครับ เขารู้ระดับฟุตบอลกันหมดแล้วเพราะว่าเขาดูบอลนอกกันน่ะเขารู้ว่าโลกใบนี้พัฒนาบอลไปถึงไหนแล้วแล้วเด็กไทยเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดี ไม่ต้องโผล่หน้าขึ้นมาเลยเด็กไทยอ่ะ ไปหลีกเอิงให้ได้ ตอนนี้เด็กยูยี่สิบสามเด็กไทยภายในของเราเนี่ย เห็นไหมครับภาพที่ผมเอาเอราวัณซ้อมมาให้ดูเนี่ย เขาไปเป็นเด็กเก็บบอลให้เขาได้ก่อนน่ะในสนามมาเป็นเด็กเก็บบอลให้เขาให้มันได้ก็เขาเอาก่อนเถอะ อย่าบอกว่าจะลงไปซ้อมมันเอราวัณกับชุดใหญ่ของล็องเลยอ่ะ เอาจริงครับ นี่ผมพูดความจริงนะ ผมมายกทั้งประเทศไปเลยเนี่ยนักฟุตบอลทั้งประเทศเราเนี่ยเขาจะเอาไม่ล็องอ่ะ ผมไม่เว้นแม้กระทั่งท็อปของเราเนี่ยตัวท็อปของเรามีใครบ้างได้เรียงมาเลยเขาจะเอาไหมสโมสรในลีกเอิงอ่ะ แล้วนี่เรามีเด็กอยู่ในลีกเอิงแท้เราดึงมาติดยูยี่สิบสามเนี่ยมันมันแย่ขนาดไหน และตอนนี้เฟลิกซ์พาสเคถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะ แต่น้องเขามีพื้นฐานเขาอยู่ที่นั่นมานานแล้วนะ กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่ะ เขาควรจะมาร่วมเล่นกับจูดเบลร่วมเล่นกับเอราวันร่วมเล่นกับซินวาแม็กเซส ร่วมเล่นกับพี่เจร่วมเล่นกับโกอุ้มร่วมร่วมเล่นกับเจ้าแบงค์ นะครับ ตอนนี้เราพัฒนาผิดด้านคือเราพยายามจะดึงนักเตะจากยุโรปมาอยู่ในทีมเยาวชนเราไม่รู้ดึงมาทำอะไรผมไม่เข้าใจอะ เยาวชนก็เยาวชนไปสิครับแล้วคุณ โผล่หน้าขึ้นมาวุ่นวายอะไรกับทีมชาติชุดใหญ่ล่ะ แล้วคุณดันเด็กคุณขึ้นมาทำไมทีมชาติชุดใหญ่อะ ผมก็บอกแล้วว่าญี่ปุ่นเขาไม่เอาเด็กภายในอ่ะซามูไรบลูเขาเนี่ย เกรดไม่ถึงถ้าไม่ใช่ระระดับแบบ พี่เจนะที่จะขึ้นทีมชาติชุดใหญ่ได้ภายในเรานะมีพี่เจพี่อุ้มกับสุพนัทเท่านั้นเองที่เหลือไม่มีครับ แล้วก็มีตัวเก่านะที่ผมพูดมาเนี่ย ก็มีบ้าง แต่เด็กใหม่นี้ไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเราจะพัฒนาคุณไปพัฒนาที่อื่นอย่ามาพัฒนาเด็กอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่อย่าว่าอยากให้เด็กมามีประสบการณ์ในทีมชาติชุดใหญ่คุณคิดว่าทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเป็นทีมสมัครเล่นเหรอ เราเราทีนี้ขึ้นมาแล้วมันเบียดใครไหมครับเบียดเอราวัณครับ ลงไปอยู่ยี่สิบสามเบียดเฟลิกซ์พาสเคครับลงไปอยู่ยี่สิบสามเนี่ย นักเตะนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับนักเตะจากล็องเนี่ยต้องไปอยู่ยูยี่สิบสามเพราะเราดันเด็กเราขึ้นมา แล้วเราก็มาพูดเรื่องอายุเรื่องการบาดเจ็บเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้ที่เรายกขึ้นมาอ้างเนี่ย มันไม่ถูกต้องครับ มันใช้ไม่ได้วิธีการคิดนี้ถ้าถ้าตราบใดที่เรายังไม่มีระเบียบวินัยนะ ทีมเยาวชนห้ามขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เด็ดขาดทีมเยาวชนต้องไปค้าแข่งในยุโรปก่อน หรือไปค้าแข่งในเจลีกก่อนนะ ถึงเอามาติดทีมชาติชุดใหญ่เราต้องปฏิบัติศีลข้อนี้ให้ได้ถ้าศีลขาดคือจบครับทีมชาติไทยอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยแล้วทุกวันนี้นะ การได้แชมป์เอเชียนเกมแชมป์ซีเกมหรือแชมป์เอเอฟ แฟนบอลไทยเขาไม่สนใจแล้วครับ ทัวร์นาเมนต์เหล่านี้เป็นทัวร์นาเมนต์ขยะเท่านั้นนะบอกตรงอ่ะ สำหรับความรู้สึกของแฟนบอลที่เขาเหลืออดแล้วเขาอยู่มาสามสิบปีฟุตบอลไทยไม่ไปไหนเนี่ย ในขณะที่นักเตะไทยเราเต็มยุโรปอ่ะ นะครับ แล้วเรื่องที่เพื่อนมาบอกว่า เอราวัณคือจริงๆแล้วผมอ่ะ ผมเนี่ยชื่นชอบนะสุพนัทเหมือนตาน้องแบงค์มาก เจ้าเช็คผมก็ถือว่าเป็นเกรด เอ เช็คยืนปีกซ้ายสุพนัทยืนปีกขวาใช่ครับ ผมขอเอาเอราวัณมาเป็นตัวสำรองเจ้าแบงค์ได้ไหม เอาซิลวาแม็กเซสมามาเป็นตัวสำรองพี่เช็คได้ไหม แค่นั้นแหละครับ มันมากขนาดนั้นเหรอ ยี่สิบสามผู้เล่นน่ะ ในรายชื่อขอแค่สองคนนี่ไม่ได้เหรอมายืนน่ะ และไอ้ไอ้ตรงกลางอ่ะขอเฟลิกซ์พัทเคไม่ได้เหรอสักคนหนึ่งมันไปเบียดใครครับนักหนาเนี่ยนะ โควต้าอะไรมันเหมือนการแบ่งเค้กรัฐมนตรีเหรอ นะครับจะจะตั้งรัฐบาลหรือไงครับ ในทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะ นี่มันทีมของประชาชนทั้งชาตินะครับเราต้องเอานักเตะที่ดีที่สุด แล้วอย่าไปประเมินเขาคุณไม่มีสิทธิ์ประเมินเลย ว่าเออเฟลิกซ์พัทเคเล่นดีไม่ดีเอราวัณเล่นดีไม่ดีฟอร์มดีไม่ดีคุณไม่ไม่มีสิทธิ์ไปประเมินเลยคุณไปเป็นเด็กเก็บบอลเขายังไม่เอาเลยที่ลีกเอิงอ่ะ คุณโผล่หน้าไปสิโค้ชเมืองไทยอ่ะเขาเอาคุณไหม ให้คุณไปถูพื้นในห้องเก็บตัวเขาเขาเอาคุณไหม ที่ผมพูดมากเลย แล้วเด็กเราเขามีศักดิ์ศรียืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เขามีชื่ออยู่ในสโมสรระดับโลกขนาดนี้ทำไมคุณไม่เรียกมาติดทีมชาติ แฟนบอลไทยเขาไม่ได้ตาบอดนะครับ แล้วนี่มันเป็นเรื่องประเทศชาตินะครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใครนะ ถ้าจะเทียบกับแบงก์กับเช็คยาเทียบกันไม่ได้หรอกครับ มันพูดกันยากระดับฟุตบอลเนี่ยเอราวัณกับแม็กเซสเนี่ยสูงกว่ากว่าเช็ค สูงกว่าแบงก์อยู่แล้ว แต่ฝีเท้าผมก็รักเช็ครักแบงก์เหมือนกันนี่คือตัวยืนทีมชาติไทยผมรู้ แต่ไอตัวสำรองเช็คกับแบงก์นี่แหละ ใครจะมาเล่นปีกซ้าย คู่กับเช็ค ใครจะมาเล่นปีกขวาคู่กับแบงก์ มันจะต้องเป็นเอราวัณเท่านั้นกับซินวาแม็กเซสคนอื่นไม่ใช่ อย่าไปทะลึ่งดึงขึ้นมาเลยครับเสียหายมาก แล้วมันทำถ้าเกิดคุณไปดึงเฟลิกซ์พาเคกับเอราวัณกาเดียมาอยู่ยี่สิบสามเด็กอยู่ยี่สิบสามเสียผู้เสียคนหมด ทัวร์นาเมนต์ไปแข่งอยู่ไปแข่งอยู่จีนน่ะสี่เศร้าอ่ะ มันเป็นทัวร์นาเมนต์เป็นทัวร์นาเมนต์ขยะทัวร์นาเมนต์ตกค้างทัวร์นาเมนต์ทิ้ง เขานั่งประชุมกันน่ะโค้ชวังจะต้องถามว่า แอนโทนีฮัดสัน you จะเอาใครจาก ยู ยี่สิบสามคุณเอาไปเลยเพราะว่า you เพราะว่าแอนโทนีฮัดสันเนี่ยกำลังแข่งเมเจอร์ส่วนผมแค่ไปอุ่นเครื่องสี่เส้า เพราะแอนโทนีฮัสซันไปลากเอาจากยูยี่สิบสามขึ้นมาทีเนี้ย แล้วก็ดันเอานักเตะโปรจากยุโรปอะ มาให้โค้ชวังทีเนี้ย อะไรอะไรมันจะพิเรนขนาดนั้นครับทีมชาติไทยเรานะ มันมันพิเรนอะไรกันนักหนาครับผมไม่เข้าใจจริงๆนะคุณคิดว่าแฟนบอลไทยเขาตาบอดเหรอ คุณคิดว่าเขามีความคิดเหรอเขานั่งดูบอลเนี่ย ยูยี่สิบสามไม่ควรจะขึ้นมาติดสักคนเลยครับตอนนี้ชุดใหญ่อะ เพราะผมไล่เรียงมานะ กองหน้านะครับ กองหน้าจูดเบลต้องคู่กับแพทริกกุตาฟสันเจ็บไม่เจ็บก็ต้องเอามานะครับมันปีกว่าแล้ว ฟอร์มดีไม่ดีออกมาครับ ถ้าจะดึงดึงสุภชัยใจเด็ดมาก็พอได้ แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ย แค่นี้ครับที่ได้อะ ศูนย์หน้าตัวเป้าปีกขวาสุพนัทเหมือนตาสุพนันบุรีรัตน์ แล้วก็เอราวัณกาดิเย่เท่านั้นครับ มีอยู่สามคนนี้เท่านั้นอย่าทะลึ่งกับคนอื่นขึ้นมานะปีกขวานะขึ้นมาผมด่าจริงนะ ปีกซ้ายซินวาแม็กเซส จากแมนยูนะ คู่กับเจ้าเช็คครับสุภโชคสารชาติปีกซ้ายนะ ตรงกลางพี่เจชนาทิพย์ กันธนวัฒน์มิดฟิลด์แดนรับ เบนเดวิดเฟลิกพาร์เค นะครับแล้วก็มีสกอตคอนสเตเบิลแอนเดรสคอกมาครับ แล้วก็มีโกอุ้ม นะครับที่จะสามารถเล่นได้ทั้ง มิดฟิลด์ แล้วก็เล่นได้วิงแบ็กฝั่งซ้าย ร่วมกับเอริกคาว ยืนตรงกลางอ่ะเซนเตอร์แบ็กอ่ะ โจนาธานเข็มดีครับพีรวัตรฟินบาวจาก คาสรูครับทีมชาติเยอรมันเยาวชนนะ สูงร้อยเก้าสิบอ่ะกับเอเลียสดอเลาะแต่เอเลียสดอเลาะเนี่ยอย่าไปพูดถึงมาก เพราะเขาอายุมากแล้วเขาไปฟุตบอลโลกไม่ได้ครับ เขาอายุมากแล้วเขาไปฟุตบอลโลกไม่ได้ แล้วอย่าไปพูดถึงเคนเนตดูเกาเนี่ยอันนั้นก็อายุมากแล้วไปฟุตบอลโลกไม่ได้ครับและมาเล่นไม่ได้ด้วย อย่าไปพูดถึงครับ ใช้สมองบ้างครับเวลาคิดเวลาพูดเนี่ย วิงแบ็กฝั่งขวานิโคลัสมิเคลสันครับสุพนันท์บุรีรัตน์ครับ หรือจะเอาสกอตคอนสเตเบิลแอนเดรียสคอกมาก็ช่วยได้ แอนเดรียสคอกมากับสกอตคอนสเตเบิลเนี่ยนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์รุ่นเยาวชนกับนักเตะทีมชาติสวีเดนรุ่นเยาวชนนะครับ รวมทั้งอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดอันนี้ก็นักเตะทีมชาติสวีเดนนะครับ ที่ผมไล่มามีแต่นักเตะทีมชาติยุโรปทั้งนั้นครับในรุ่นเยาวชนเนี่ย ที่เป็นเด็กไทยเราที่สามารถดึงมาได้อะ แต่เราไม่พยายามทำกันขนาดเอราวัณอยู่ล็องนะติดทีมชาติมาแล้วสองปียังไม่มีสิทธิ์ติดทีมชุดใหญ่เลยมันอะไรกันทีมชาติไทยเนี่ย คุณฟังรายชื่อที่ผมไล่เรียงให้ดีนะ ชุดนี้คือชุดจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งเราแข่งเมเจอร์มาแล้วปีหนึ่งแต่เราไม่ยอมเรียกมา และเรายังพยายามทำลายทีมนี้ด้วยการพยายามจะดึงเอราวัณเกเรเย่และเฟลิกซ์พาร์เคลงไปอยู่ยี่สิบสามนี่คือความ หายนะที่แท้จริงนะ ผมจะรอดูแล้วกันครับพอประกาศรายชื่อทีมชาติชุดใหญ่มาเนี่ยปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ย ผมผมให้แค่สี่คนเนี่ย เอาผมให้ห้าคนแล้วกันปีกขวาผมให้สุพนันท์บุรีรัตน์ นะครับ ให้สุพนัทเหมือนตาเจ้าแบงค์แล้วให้เอราวันกาดิเย่สามคนเท่านั้น ที่เหลือผมด่าผมด่าเรียบเลยแหละ เอาขึ้นมาทำหอกอะไรล่ะปีกขวาเนี่ย เล่นยัง คลาสไม่ถึงจะไปเล่นกับจูดเบลยังไงอะ ปีกซ้ายต้องเป็นซินวาแม็กเซสกับพี่เช็คเท่านั้นครับ ถ้าจะถ้าจะปั้นให้รุ่งอ่ะปั้นเจ้าฟานปีกซ้ายอ่ะ เพราะเจ้าฟานมีแวว นะครับต้องรอไปอีกหน่อยเจ้าฟานอย่าเพิ่งดึงขึ้นมา อย่าไปรังเกียจเรื่องอายุน้อย ให้ดูคลาสฟุตบอลครับ ให้ดูคลาสฟุตบอลถ้าจัดทีมอย่างที่ผมพูดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ไปบอลโลกครับและเอเชียสะเทือนเลยถ้าถ้าจัดชุดที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย แต่เนี่ย ผมเจ็บปวดมากจะดึงเอราวัณลงไปยูยี่สิบสาม ไปทัวร์นาเมนต์ขยะทัวร์นาเมนต์ทิ้งไงที่จีนเนี่ย ในขณะที่แข่งเมเจอร์จะดึงยูยี่สิบสาม ขึ้นมานะมามามาเสียบไล่ที่นั่งนักเตะจากยุโรป แย่มากครับ
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราเอ๋ย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โนทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล ควอเทอร์นิตี้ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรออีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้อ ช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงเลยความได้ยิน หรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา ง้อยจนเพลีย รอจน หัวใจละเหียรอชม รอเชียร์ไม่เห็นเจ้ามา มัวนะเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โค เธอนินตี ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี